นี่คำมันเต็มหลอดนี่
ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้เขามาเบิ่งในช่อง YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวที่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งมันแกะลูกต่อออกจากรังนะครับ
ค่ะผมเชิญค่ะ
ว่าไปเอามาเอาหันนี่ครับ เลยบ่ได้ไปถ่ายไอ้ตอนเพิ่นเอานะครับ ก็เลยมาถ่ายไอ้
เอาออกเลยแก้วออกเลย
ตอนเพิ่นเอาลูกมันออกจากรังนะครับ โอ
อุ้ยหลายแฮะ
้
อุ้ยเมมคือหลายค่ะ
เบิ่งเจ้าละครับ
อ่อนซ่อนบ่ค่ะว่าซั่น
เพิ่นน่ะโอ้มีแต่ตัวงามๆนี่ครับ มือสังหาร
ต่อต่อตัวนี้บ่แม่นแกน แกนมันสิน้อยกว่านี้
นี่มือสังหารครับเพิ่นไปเอามานะครับโอ้ย
แต่มาสองห้างกับสามห้างสิได้หลายกว่านี้อยู่
โอ้ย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 ระวังเด้อ
อย่าอย่า
ว้าย
ระวังระวัง
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ห้วยห้วยห้วย
ยับยับยับ
ห่วย
ขึ้นไปได้เลยคุณน่ะบักหลายโดนไม่ใหญ่นี้เด้อ
เฮ็ด
คุณนี่
ยายหนีไปนอนหน้าโอ้หนีไปนอนเด้อเดี๋ยวดิเออเข้าเข้าไปนอน
เหยียบเหยียบขา
นี่ครับ
นอนบินออกอยู่ดิ
แมว
ตายละทานกันยูทูบ
แมวมันออกจากห้างครับ ในช็อตเด็ดพอครับ
ต่อยำต่อยำ
จอดเด็ดจอดเด็ดเลย
ช็อตเด็ดครับเกียร์เป็นนำ เกียร์เป็นนำมือกล่อง
เออ
ล่างมือ
มันต้องมีมันต้องมีภาพเด็ดๆนะ
เออ
ม่วน
ปล่อยเอามาทีละดัง
ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ
บ่ได้เด้มันเต็มเลยละเอียน
เนี่ยเบิ่งเอาเป็นยังไงล่ะ
ใครอยากกระทักมา
เอาไว้หันละเอาไว้หัน
โอ
พูน้
ตายมาบ่มีเด้อ
มันบ่แม่นน้อยๆเด้พุ่น
อันใคร
เป็นไง
เนี่ยเห็นอยู่บ่
ใครสนกระทักกลับมาเด้อครับเด้อ
ตัวนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่ดีเว้ย
โอ้
บ่าวเมกเด้อค่ะ
ตัวนี้ว่า อ๋อ
นี่ครับแกะออกจากห้างครับต้องเอาไปหนึ่งก้อนบ่นี่
หนึ่ง
หนึ่งก้อนยังเอามาเพิ่นว่าไปหนึ่งก้อนครับว่าซั่นจึงเอาออกได้
มันตาย
โอ้
เอาไปใส่ไป
บ่เป็นหยังมันตายไปแล้ว
พูดนะครับ
เอาไปใส่อันนั้น
ไป ไปสิ่งบ่
เอาไปใส่ซึ่ง
ไปใส่ไป
มันเบิดก็มีหลายห้างอยู่ครับบ่ ตอนไปเอาหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เอาเขาไปแน่นี่แน่นั่น
บ่ไปอัน
เอากล่องเขาไปในหันแน่
เนี่ยตัวนี้คือบ่ออก
ไปอันไปเอาอันอ่อนเว้ย
เอาออกมาสิล่ะ หนีเด้อยายมันยังบินออกไปบ่ทันได้เจ้านั่น
ถอดผู้เฒ่า
บอกให้ไปนอน
ถอดผู้เฒ่านี่เขาโรงพยาบาลเด้อนี่
ผู้เฒ่าก็มาเบิ่งนำ
แม่นอยู่อย่ามาเบิ่งเถอะ
อืม
หากินเอายามมื้อเช้านั่น
ตัวนี้มันก็เอาออก
โอ้ย
นี่ครับเพิ่นเอาไปหนึ่งให้มันตายก่อนครับจังมาแกะออก
ระวังระวัง
นี่นี่นี่ระวัง
ตัวนี้หนึ่งละบ่นี่
บ่เลยเนาะมันคือเอาไปสิ
คุยกันว่า
โอ้ยมือนี้ได้หลายได้อนี่อุ้ยเฮียลูกเตะพูนลูกแม่พูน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 
มันบ่นะบ่ มันซึ่งมันสอด
อุ้ยตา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 ย
มันสอบหาหยังมันเป็นหู
นี่ครับ
เออเป็นความเล่าละแม่นความเล่าละ
จ้างเว้ย
ซึ่งมันก็สอดละ
พูนเฮียลูกกองอยู่พุ่นที่ดินพุ่นเก็บเอาไว้พุ่น
โอ้ยเว้ย
บ่แล้วมัน
แน่
ซึ่งมันก็สอดความเล่าละ
มันกิน
อาจจะมีเสียงดังฝนลิ้นน้ำเนยนะครับขอโทษขออภัยอะไร
จะสีดามันยัง
แมน
แมน โอ้
โอ้ตัว ไอ้
เพิ่นก็จะเอาไปนึ่งครับเอาไปใส่ซึ้งไว้มันจั่งแกะออกง่ายเพิ่นว่า นี่ครับตัวมันออกเดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่ง
เนี่ยชิม ที่ต้องชิมเลย
อร่อยครับพี่
จะออกมันๆนะครับหากินยากครับปีละเทื่อ โลละแพงครับแบบนี้
โลละแปดร้อยบอกเขาเด้
โลละแปดร้อยเพิ่นว่าครับ
เดี๋ยวรอยมีขายเด้อ
นี่ครับ เบิ่งวิธีเพิ่นแกะ
เบิดอะ เบิดอะด่างเก่ามัน ถือตัวมันหลาย
อายทวนๆเลยเว้ย
ลูกมัน
โอ้มีแต่อันงามๆเว้ย
บอกนั่นได้สิมากกลัวอยู่กกแต่
แม่น
โอ้กกดูตัวนี้หน่อย
บ่ได้มันลูกคนละคนละอย่างเลยตัวนี้ใหญ่เด้ ลูกใหญ่ตัวนี้
เอาอันนี้กะละมังไม่ใช่
แต่อ่อนซ้อนแฮงครับ
ต้อนเนี่ยครับต้อนเนี่ยคร
อืม
บ่ทันสุกแห้งเว้ย
ับ
ตัวนี้บ่ทันสุกแห้งว่ะ
เออมันได้ขัวเนี่ย
บ่แม่นได้หัวหน้ามันมันมันมุน
มันเอาออกยาก
มันมุน
มันมุน
เออมันสิมุน
เนี่ยเพิ่นกินให้เบิ่งครับ
มันบ่แข็งโต
เป็นจั่งใดครับรสชาติ
ว่า
อร่อยอะค่ะ
ใครก็กินเหล้าอยู่แล้ว
ใครก็กินเหล้าคนซั่น อุ้ยสั่งเนาะ กล้องบ่ชัดปานใดมันมั่ว
นี่ต่อต่อบ่แม่นเพิง
ต่อเด้อต่อต่อ
บ่ต่อกระแตนทนละบ่
ว่า แล้วเพิ่งที่เนาะ
นั่นครับ เจ้าของเจ้าของห้างต่อครับเพิ่นกำลังมา
ใช่ใช่แล้วลูก เจ้าของคือต้นไม้
มือสังหาร อุ้ยงามแฮงเว้ย
เอาขึ้นต้นนั้น
อืมงามอะ
เอาขึ้นต้นนั้นแล้วใส่หัน
อิหยัง
ลูกมัน
ใส่หยัง
ตัวนี้เอามาแต่ปลายย่างเด้อม่วนนี่เด้อ
อาจารย์ไม่เคาะ เคาะเคาะ
ใส่สิ
ปลายปลายย่างหัวหน้าบักย่าวได้นี่ม่วน
เบิดระบบ
ไหนม่วนไหนม่วนนี่บ่
นี่แหละเออหั่ง
แน่บ่ได้เอาอยู่ร่วมกันเลยบ่
รอแล้ว
ข้างนี้บ่ได้อัน
อืม
สู้ได้เลย
แข็ง
ไป
อุ้ยหนาตื่นเลย
แกะออกแกะโชว์เพิ่นนี่
เอิ้นไผ
อันเจ้าเก๊ตั้งแต่อันนั้นมันออกไปแม่โซ่โซ่เขาน่ะนะ
ฮะ เอิ้นไผเอิ้นพระเอกบ่
แกะอัน
บ่ฮู้แล้ว
อันรวมมันน่ะ
ไม่เข้าว่า
ตัวนี้
เออรับที่ล่ะ
แม่มันอยู่ในหันครับ
แล้วมันคือมันเขามาเขาไม่เห็นน้ำอยู่
บ่เด้อ
แต่เจ้าเราบ่ได้มา
บ่ได้มาเฮ็ดพ่อหั่งไอ้ม่วน
เราได้แต่ห้างอันโคกันตัว
เนี่ย ข้างตัวไหนฉันเอามาเตะ
อยู่กกทม
เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวนี้ครับเพิ่น
มีแต่อยู่กกทม
เพิ่นจะนึ่งให้มัน
กับอยู่กกอัน
นึ่งให้มันสิตึงๆนะครับค่อยเอ่อเอาไปแกะออกนะครับ
บ่บ่บ่มีเด้ มีอยู่
นี่ครับวิธีการนึ่งเพิ่นนะครับ
มีอยู่สองคน สามคน
จะนึ่งทั้งห้างเลยนะครับ
ตู้อะไรไม่ใช่
โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องเก่า
ไปแล้วเอามา
ไม่ ผมต้นโมพาน
ไปแล้วเอามาเนาะ
โอ้
บิด ได้
ตายแล้วบ่
มันขึ้นมาบ่
ตายแล้วมันตายแล้วเด้อ บาดสิเคาะออกแล้วบ่
แก้ความดันแก้นั่นตัวปาก
โอ้ยพี่ตอนส่วนเว้ย
เขาบ่หารกิน
ฮะ
เขาบ่หารกิน
นั่นนี่หมอนบ่สุกนี่ว่ะ
ยำแล้วก็กินกาแฟน่ะ
แม่แพนกินอยู่บ่มื้อเช้า
กินอยู่
ผมบ่
ขมอยู่แต่ว่าก็ขมบ่แห้งทั่วผักกะเดาดอก
หนึ่งบาทหนึ่งโดนได้เด้อตอนนั้นเด้อ
ผมตื่นมาขึ้นมาแล้วก็ว่าจะมาปลูกไว้เฮ็ดยาไม่แพ้ขึ้นมาลกกินเนี่ย
ไม่ บ่โลกจะได้
นี่ครับ
มันถอดเนี่ยมัน
นี่
เดี๋ยวเขา
ตัวนี้ยังบ่ทันได้นึ่งครับยังดิบๆอยู่
ทอดที่เราไปทอดที่
มันหลายพอทอดอยู่บ่
แม่อัน ทอดแม่มันกิน
มีน้ำมันอยู่เด้
ทอดแล้วก็เอารสดีห้อย
ก็จังว่านี่แหล้ว
ก็ยังเห็นหยังหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวพาเอาไปลงยูทูบ
เขาจะ เขาเบิ่งเขาจะบ่ย่านเฮา
ย้านอยู่บ่
เอาไปย่านแล้วก็บ่ฮู้ ไผสิมาฮู้ลาวอยู่ ว่ามันทางไกลอยู่
โอ้ย อัน อันนี้มาแต่ทางใดเนาะมาแต่ประเทศใดเนาะเขาสิ
เขาก็มาจ้างเขาก็สิมาจ้างเรา ไปเอาโตหั่นแหละ
ว่ายเห็นบ่ปีนั้น
เบิ่งไทยกัน
โอ
กัน้
ยพาไป
จ้างจ้างอัน
บันจันน้องตัวนี่เลยปัดพ่อพาคนไปแบบ
พ่อใหญ่ใหม่พ่อใหญ่ใหม่ว่าอั่นไปเอา อันนี้แน่น่ะบ่าวเพิ่นว่า
นี่เด้อค่ะนี่เด้อ
โอ้ ยกูโคโค
ไปเอาหั่งต่อออกให้เขาแน่น่ะบ่าวแล้วว่า
สู้
พ่อใหญ่ใหม่ว่า
โอ้สุดยอด
บ่แม่นเอาห้างเอาห้างตองออกบ้านนั้น
สู้สู้
เดี๋ยวผมสิเอาอันนี้ให้เบิ่งนะครับ
จะไปของขังเฮ็ดอันนี้ใส่ร้านมัน
โอ้ยงามแฮงพู้นนะครับ
โอ้ย
อืมเห็นบ่ชัดปานใด
อืมบ่สาดกลางคืน
ก็อยู่แถวเขามันอยู่พวกไม้ต่ำเนาะสวนมันเที่ยน
มันมันบ่มีกงใหม่อยู่เด้ มันสิไปอยู่ไสล่ะ
ว่า มันเฮ็ดแนวกินมันก็
ได้แล้วเบิดแล้วบ่
มันก็หลายบ่แนวกินมันก็หลาย
เบิดแล้วบ่ เพิ่นสิเก็บขี้มันออกก่อน
แน่เจ้าคือได้ขี่มันหลายเด้ทั้งเจ้า
จากเขาคือได้ขี้ล่ะ
<laughs> เต่านี่เฮ็ดบ่เป็นบ่
เอาแล้ว
เบิ่งเทื่อ
กล้อง
นั่น
เต็มเลยว่าแล้ว
บ่เห็นหุงบ่เห็นหุง
เบิ่งเบิ่งพุ่น
เอาคอลงเสียหันบ่
บ่เห็น เออบ่เห็นหุงนี่
จังว่าเราเห็นแนวใดบ่บ่ได้เบิ่งเราเฮ็ด
จัก <laughs> นี่หลายสิจ้ะ
ตอนนั้นบ่เห็นหุงไหน
มันมันเต็มอยู่
ว่าอันนี่เฮ็ดคือลูกนี่แหม่นี่ดึงดึงออกมาก็
เขาก็บีเขารอกิเลสซะเลย
เพราะอือ
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยมันมาสิแล้วเนาะเฮ็ดแนว
เออมันบ่แล้วจักเที่ยแล้วบาดนี้เก็บเดี๋ยวบาดเก็บขี้มันแล้วบัดนี้
มันยากดอกมึง
นี่นี่นี่ก็เฮ็ดแนวนี่สุดอันนี้มันนี่
นั่นครับมือมันเฮ็ด
นี่ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
ดึงแต่ผ่านพวกหนามันออกมาก็
อืม
เบิดแล้วเอาเบิดแล้ว แม่ดำหลายแฮะ
บ่คือเมื่อคืนเนาะ
วันชื่อใช่ไหม
นี่เด้อตัวนี้
ตาแซกบ่มากินบ่
อืม
จักเห็นเบิดแล้ว
บ่เอามือเรามาเว้ย
จงไว้ก็ได
มือ
จง้ไว้เอาก็ได้
มันมี
จงสิจงไว้อยู่
เอิดว่า
ให้เธอกินอยู่
โอ้ยจงไหวมันก็บ่คือมันสดแล้วมันใส่ตู้
ใส่ตู้ไว้มันก็บ่แซ่บได้บาดนี้
โอ้ตัวนี้คือหลายคักแต่แม่มัน
มันค่าเฮ็ดงานนะเงินมันออกตรงนี้นะมันถึงมันออกมา
เงินออกเขาบ่หยุดให้บ่
มันบ่แม่นวันวันหยุดมันเนาะ
มันน่ะบ่แม่นวันหยุดมัน
อืม
ผู้เสียเงินออกก็มามันบ่แม่นวันหยุดมาบ่ได้มันเฮ็ดงานอยู่ให้พ่อโลว่าเพิ่นว่า
โอ้ยกายพุ่นเด้อ
อันคือคือบ่หั่งใหญ่
นั่นไง
ตัวใดคือมา
คือตัวบักขึ้น
โอ้เป็นตาออนซอนแรงครับ
อันคือมาเต็มคักแท้อันห้างใดคือแผงเต็มคัก
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์นะครับ
ตัว
ห้างใหญ่หรือ
ห้าง
ตัวอยู่
ห้างน้อย
น้อยห้างน้อย
ในอัน ก้อนไหม
ตัวนี้บ่ทันได้นึ่งนะครับ
ห้างน้อย
จั่งสิเอาไปนึ่งให้มันสุก
ห้างน้อยตัวมันเตรียมไม่ให้
อ่ะบ่แม่นหนึ่งแล้วบ่เนี่ย
บ่บ่คันหนึ่งยังตายอยู่
เอาเอามาบ่กูถาดแล้วบ่
บ่เด้อ
เอาถาดบ่มาติล่ะเอา
พร้อมกัน
หึ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมันสุกโอ้ย
พร้อมกัน มันพร้อมกันเลย
มันบ่สุกนี่นั่นมันบ่มันบ่สุก
บ่สุกบ่
มันมันพร้อมกันด้วยบ่เนี่ยปวดขึ้นไปอีก
อิหยังล่ะ
อิหยังอิหยังแต่แต่
ยังยืนบ่เกี่ยวหรอก
จะปล่อยออกมาได้
บ่เกี่ยวกันหรอก
ว่ากัน
ตอดกระตอดกระตอดอยู่นี่ล่ะ
ว่าหันมันแลนกลับเนี่ย
ปีกมัน <laughs> ปีกมันปีกเนี่ยทำนั่นดากมันเหม็นจังเด้อ
ตีท่านมันหันมันแลนกลับเนี่ยมันลงหมอง
เดี๋ยวมันกำลังลุกเด้ว่าหันมันนอน
โอ้ยมันสลบ
จั่งค่อย
อืม
ท่วมซื่อๆเด้
พ้อกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ
เวลา